แล้วขอหอยแครงหน่อยดิ หอยแครง หมดยังเรียกเลย เรียกเลยเรียกขึ้นมาเลยเรียกขึ้นมาเลย อ๋อเดี๋ยวสี่จุดโอเคโอเคสี่จุด นัดเซลโยนะเซลโยไทย ถ้าเซลโยไทยเสร็จแล้วต่อด้วยตำไทยปกติกลับบ้านหนึ่ง
ซอยปกติใช่ไหม
ใช่ใช่เซลโยปกติไทยแล้วก็ต่อด้วยตำไทยปกติกลับบ้าน ปกติก็สองสามเม็ดพอ ปูไม้ยอโต๊ะสอง สวัสดีค่ะ เออฉันก็เป็นคนเก่งอยู่นะ
ครับ
บางทีก็แบบพอใครถามว่า เก่งอะไรก็แบบเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ในความเป็นจริงฉันก็ถือว่าฉันโคตรเก่งอะเธอ อุ้ย ตำอร่อยด้วยนะเธอไม่ใช่เก่งอย่างเดียวตำคือตำอร่อยด้วย เอาจริงๆนะเธออาหารไม่ยากหรอกถ้าเราตั้งใจทำแค่เธอใช้ของดีอ่ะลูกค้าก็ไม่ไปไหนแล้ว กล้าบอกได้เลย จริงปูม้าถ้าอร่อยขนาดนี้ลูกค้าไปไหนล่ะ มันก็จะมีแบบ ตำไทยตำข้าวโพดอะไรเงี้ยคือเอาจริงนะ คือแบบลูกค้า ลูกค้าไม่เคยมาก็มาเพราะว่า
อืม
ก็จะรู้เลยเพราะว่า ร้านส้มตำมันมีไม่กี่ร้านหรอกที่เปิดสงกรานต์นะฉันกล้าบอกเลย อันดับแรกคือ สังเกตเลยนะสงกรานต์คือร้านที่จะขายก็คือร้านที่ขายดี
อืม
ขนาดข้าวโพดนะนัดยำดีกว่า เพราะว่า ถ้าเขาเปิดอ่ะมันมัน แล้วของมันแพงอ่ะเขาตุนของขายไม่ได้มั้ง
อืม
อืม กล้าบอกเลย ข้าวโพดเนี่ยร้านกูเนี่ยอันดับหนึ่งเลยในการขายดีกูจะบอก
ใช่ไหมอืม
เออแล้วมันมันอร่อยอ่ะมันแบบ ที่ดอกขายถูกมากเลยตำข้าวโพดอ่ะ เดี๋ยวแม่ตำไทยอันดับอันดับเดียวพอ ตำไทยกูก็ตำอร่อยอยู่อีอ๋องบอกแต่เจ๊ขี้เกียจตำเฉย
จริงปะล่ะ
จริง
<laughs>
เพราะว่า ถ้ามัน คือ ฉันตำเมนูใหญ่ให้ลูกค้าไม่ดีกว่าเหรอนึกออกปะ
อ่า
เอาจริงนะคือตำไทยอ่ะคือ ฉันไม่ได้อยากขายแบบว่าขายดีตำไทยอ่ะฉันไม่เฉยๆเลยนะฉันบอกเลย เออ ลูกค้ามันมันจะไม่เหมือนกัน ปกติก็ช่าง เวลา มันจะไม่แบบ คือมันจะเค็มทุกอย่างเชื่อฉัน ปกติก็สั่งฟรีไปเกินให้ เหมือนลูกค้าจะบอกปกติก็ใช่ ขนาดเผ็ดๆตำไทยอย่าใส่แค่สิบเม็ดพออย่าใส่เยอะ ใส่เยอะแล้วมันรสชาติมันมันเปลี่ยน เชื่อเถอะคนที่กินไม่เผ็ดตำไทย มันไม่เหมือนปลาร้า มาก
ร้อนร้อนร้อน
เราไปยังไม่ตำ
ชุดหล่อนสวยหล่อนแบบขึ้นกล้องมากผม ชุดส่งผมผมส่งชุด
แน่นอนส่งชุดส่งคนส่งส่งชุดค่ะและก็ไม่คนไปส่งของนะคะส่งส้มตำค่ะ ฉันตำปลาร้า ตอนแรกนึกว่าหญิงน้ำปรุงจะลุมจีบไว้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะดิฉันเอ่อชลำประคองทรัพย์ค่ะ จัดดอกไม้งานศพตั้งแต่เกิดยันตายค่ะแต่ถนัดงานศพค่ะ น้ำปรุงสรุปเสร็จยำให้หน่อยนะ ไอ้ไม่ใช่ยำตำรวมสีสียี่สียี่ใช่ไหมจ๊ะ อร่อยมากบูม กูเข้าใจแล้วทำไมลูกค้าถึงแน่น
เจ๊ครับ เมนูทอดมีอะไรแนะนำไหมเจ๊
ขายดีก็ไก่ไก่เออไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ยแหละ มันเมนูมันไม่เยอะ เออมีไก่ จริงๆจริงๆถ้าถ้ากลางวันอย่างนี้แนะนำกินไก่ย่างจะอร่อยกว่าไก่ย่างจะเข้ากันกว่า
ไก่ย่างเขาสวนกวางครับ
ใช่ใช่ใช่ หรือว่าถ้าไก่ถ้าเป็นของทอดก็เป็นไก่ทอดก็ได้
ครับผมครับเจ๊
ไก่ทอดก็อร่อยแต่ว่า แล้วแต่ชอบ ดูมากุ้งยอ ขอบพระคุณมากค่ะ อุ้ยทำไมฉันสวยจังเลย เนาะ มันก็ไม่แปลกหรอกที่ฉันทำ งั้นต่อด้วยตำข้าวโพดไข่เค็มติดครกเด้อ สวัสดีอาจารย์เจนค่ะ ทำไมฉันสวยจังเลยบู ฉันรู้สึกฉันมีความภาคภูมิใจมาก อย่ากำเยอะเส้นเรากำนิดเดียวพอห้าสิบบาท ใส่แค่พอดีจานพอไม่ต้องล้น นะ มาเดินสวนกันหน่อย ไปไป เอฟ ซี บอกสวยมากอะเนี่ย เอ้ย อย่าลืมบอกข้าวนึ่งข้าวเหนียวนะ สูตรกูเราลืมไปเมื่อกี้เนี่ย บอกข้าวนึ่งข้าวเหนียวไว้เลย ด้วย สวัสดีค่ะ ไปเที่ยวภูเรือ ไปเจอในอำเภอกัน อ๋อ ไปหน้าหนาวค่ะ หน้านี้ไม่ไป หาเงินก่อน เพราะว่ายังไงยังไงคนของเขาจะทำจากตรงนี้ไปหมดเลย นึกออกปะมีแค่บางอย่างที่จะทำตรงจุดนั้น ข้าวโพดเนี่ยร้านกูเนี่ยอันดับหนึ่งเลยในการขายตรงนี้กูจะบอกให้
ใช่ไหมอืม
เออแล้วมันมันอร่อยอะมันแบบที่มาก็มาเพราะว่า
อืม
ก็จะรู้เลยเพราะว่า ร้านส้มตำอะมันมีไม่กี่ร้านหรอกที่เปิดสงกรานต์นะกูกล้าบอกเลย อันดับแรกคือ สังเกตเลยนะสงกรานต์คือร้านที่จะขายก็คือร้านที่ขายดี
อืม
ขนาดข้าวโพดนะมัดยำไปก่อน เพราะว่า ถ้าเขาเปิดอ่ะมันมัน แล้วของมันแพงอ่ะเขาตุนของขายไม่ได้มั้ง
อืม
กล้าบอกเลย ข้าวโพดเนี่ยร้านกูเนี่ยอันดับหนึ่งเลยในการขายตรงนี้กูจะบอก
ใช่ไหมอืม
เออแล้วมันมันอร่อยอ่ะมันแบบ ที่ดอกขายถูกมากเลยแต่ข้าวโพดอ่ะ แล้วตามไปอันนี้ก็ได้กัน แต่คนไม่ไปไหนจริงๆนะบูมคนกรุงเทพไม่ไปไหนเลย
อืม
อยู่กรุงเทพกันคือ พอจะสู้ทีมน้อยโหน่งได้ไหมคะ พอจะสู้ได้ไหมคะ สู้เอาแข้งแม่ใส่เส้นไหมลูก ใส่เส้นไหมฮะ ก็หนูดูแคงมันมีแคงอยู่ ไม่มีใช่ไหมโอเคไม่มีก็ไม่มีแป๊บนึงจะทำให้กุ้ง เอาไปก่อนมัดก่อนเดี๋ยวแม่ทำกุ้งใส่เส้นให้กุ้งดิบนะ ของนั้นกุ้งสุกหัวข้าวโพด เอาไปก่อนเอาไปก่อนแต่กุ้ง ติดครกเหรอ ฮะ เอาดีๆเดี๋ยวกูแก้ให้ใหม่ใส่นี่ไปแล้ว เดี๋ยวลูกค้าด่า โอ้ยโค้งนี่กูตามสามรอบละของใครวะ เดี๋ยวลูกค้าด่า แม่ค้าควรรับฟังนะคะ ก็รับฟังค่ะ เอาติดโคกเหรอ ไม่มันไปแล้วไงกุ้งติดโคกอ่ะถุงนึง ตายคนเดินเข้าร้านส้มตำคุณนึกว่ามาเดินห้าง
แน่นเกิน
ฮะ
แน่นเวอร์
เออแน่นเวอร์ รับสมัครอีน้อยหนุ่งด่วนค่ะ น้อยหนุ่งเขาจะตำเร็วไหมล่ะ ล้อเล่นล้อเล่น น้อยหนุ่งมึงอยู่ไหนตอนเนี้ยไปแลดไหนอยู่ อ่ะถ้าตำปลาร้าช่วยอันเดียว ถามว่าร้อนไหมเธอแล้วก็อดทนเอาอะเราไม่ร้อนหรอก แต่สวยมากสีเนี้ย งงมากอะไรก็พี่เดียฉันไม่คุยกับพี่เดียละ งงมาก บอกพี่เดียเลยค่ะฉันไม่คุยกับพี่เดียแล้ว ไม่กลับบ้านกินนี่กินนี่ งงมาก พี่เดียไม่คุยกับฉันเลยงงมาก เลิกคุยกับพี่เดียค่ะ นั้นต่อไปข้าวโพดยอกินนี่อีที่เหลือแม่ตักเอง ยอกับตำปลาร้า สีเสื้อ บอกพี่เดียด้วยนะเดี๋ยวไปเล่นด้วย แล้ว feel นี้มันคือกินส้มตำอร่อย ฝนตกไอ้ไม่ใช่ฝนตกคืออากาศร้อนๆอย่างนี้ฉันจะบอกให้เลย
อืม
กินส้มตำอร่อย feel นี้กินส้มตำอร่อย
โหแล้วคือแน่นมาก
แล้วบินกลับบ้านแต่เช้า บูมสู้ๆนะจ๊ะ
สู้ๆครับเจ๊ จะเป็นลมอยู่แล้วนะ
อะไรมึงยืนถ่ายรูปจะเป็นลมกูงงมาก
แม่ ไม่ไม่หมายถึงแม่ค้าจะเป็นลมแล้วนะ
ไม่เป็นค่ะลูกค้าออกมาเลยค่ะมาเยอะๆเลยรับแรงกระแทกได้ค่ะ
ป้ารับแรงกระแทก
มาได้เลยค่ะมาเยอะๆสั่งเยอะๆเลยค่ะทำทัน อ๋อ อันนี้มีใหม่นะโอเค นะต่อตำไทยนะ นะข้าวโพดยอกินนี่แล้วก็ต่อตำไทยกลับบ้านไว้ตำไทยกินนี่
เขาบอกว่าเค็มเนี่ย
เอาพวกไข่เค็ม ไทยเขาจะไม่ค่อยตำไทย หันไปอะไรวะ หันไปหันมาอ๋อเป็นแม่ค้าค่ะก็ต้องหันไปหันมาค่ะ แต่ว่าถ้าป่วยพิการก็นอนอยู่บนเตียงค่ะไม่ต้องหันค่ะล้อเล่นเรื่องจริงเธอมันคือเรื่องจริงนะ ก็เป็นแม่ค้าก็ต้องหันไปหันมาให้มันทันใจเนาะ
อืม
นักสติทำไปก่อนทำไปก่อนทำไปก่อนอันไหนไม่ทันก็ค่อยเดี๋ยวบอก ทำไปก่อน
อืม speed สุด
อะไรนะ
speed สุด
อ่ะเดี๋ยวฉันฉันอันนี้ช่วย ตัวไปตัวไปเลย ครบยัง